เอ้าส่วนไปกับท่านส่วนไปกับท่าน
สวัสดีครับ มายามรอบครับพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ้งครับมีโตในตัวนั้น
เออเอามากันไปเออสีน้ำมันจะมกคนน่ะ
เฮ้ยยกขึ้นบ่อนี่
นี่นะกดนี่นะจะหายตะกดนี่นะ
เอ้ยคักแน่
เออ มึงมึงจับกดไว้แน่นี่จะหายนะกดนี่นี่มัดโบแดน โอ้ย
อันเดียวในเครื่องตู้เลยเด้อนี่
เฮ้ยบุเข้าปากสั่งเห็นบ่นี่
เออ
ตาย
ไอ้ละผู้พูดให้ใส่
กูมันนั่นแหละ
คักหลายคักหลายอันนี้
โอ้ยจะหายนี่จับกดนี่นะโบแดนกดมัดโบแดนมันเอาใส่เบิดหมดเลย เอาไหมเอาไหมได้จะพงเงี้ยเงี้ยหลายโอ้ยจะหายนี่
ตังคู่ใส่น้ำมันเฮียก็จะต้องกันอีกกรอบอีก
โอ้ยมึงตั้งขึ้นก่อนตั้งขึ้นก่อนแต่ไม่ได้ดีตั้งรักเลยมึงนึงมึงตั้งรักทันเนี่ยโพด
เห็นบ่หลายแห่เนาะ
โอ้ย กลับไปเอาเงินเอาถุงมามาพอดีกว่าไอ้เศร้านึงเด้อ
เทละรอบเทละรอบ
นะ โอ้มาแล้ว
บ่คือบ่คือปุ่นไปปุ่นไป
เอาไปเงินมาก่อน
ยังดิ
ไอ้หมก ไอ้หมก หมกอาจารย์
จ่าไปมกด้วยจาน
ผมมาเบิ่งน้ำไม่ใช่ดอก เออถึงมานำซ้ำกลับไปเอาเงินมาสื่อคนอยู่ที่เก้าบาทที่หมกกุ้ง ก็ต้มปลาขายอยู่เพื่อน ไปว่าไปให้
ถือว่าจะได้ตัวแซ่บเยอะได้จัง
ได้เราเราห้องนี่ละเบื่อแรกให้กุ้งจะขึ้นได้นี่ โอ้ยมันโอ้ยบัตรตัวมันกับมันน้ำโพดด้วย ดีๆเด้อบัดนี้เด้อดีๆเด้อนี่มันมีใหม่ค่าน้ำนี่เอา เอา
เท่
เอายกดีเด้อบัดนี้เด้อยกคนตรงๆเด้อ
ยกปากหน่อย
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อบัดนี้เด้อ
เดี๋ยว
คนยกใจเย็นเด้อ
เดี๋ยวคนปล่อยนี่แหละ
คนนึงมันเศร้าแล้วมันก็บ่ทันเด้อเบิ่งนี่
เตรียมได้เนี่ยเตรียมได้เหลือได้เว้ย
เบิ่งเด้อบัดเบิ่งเอาเองเด้อบัดนี้เด้อ เหลือได้มันสิเหลือเด้อนั่นนั่นนั่นเออพอดีพอดีเอา
บ่ทันลงบ่ทันลง
อ่า
เต็มคุพอดีเลย
พอดีเลยไป บ่เตรียมจับตัวหน่อยใส่น้ำบ่ให้จะได้หน่อย
เป็นออก
ครับผม เฮ้ย อ่ะ
หายังพกไว้ เป็นออกวัดหนึ่ง
เออคักแน่นอน
ยกไปเพิ่นก็เดี๋ยว
กลับไปเอาเงินนำมาความใส่รถ
ตู้หัวอีกไหม
โอ้ยจะต้องหัวก็ช่วยตายแล้วพอดี <laughs> มันต้องเอาเราก็ดิ เป็นคนพอดี นี่บกได้นี่พอยัง บอกว่าหอมมา เอาละที่จะหลายโพดขาดทุน
นี่หาหนู
โอเคขอบคุณมากครับ ทางไอ้ยายังโตเจ้าของซ่อมรถไปอยู่